ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand ครับ ในคลิป battle นะครับ คลิปนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ น้องซันจากเพจ Sun Sun Shop ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมซันจากซันซันช็อปครับ
ก็วันนี้น้องซันจะมาเล่น clan เมอร์วิลด้านะครับ สาย Coral นะครับ และทางเพจเราก็ส่งเซนโดไอจินะครับ มาเล่น Royal Paladin เลย มาดูผลครับว่าจะเป็นยังไงครับ
นี่มันก็สคริปต์เดิม
โอเค อันนี้เราก็ตัดกันแล้วนะครับ ก็
ก็จั่วได้เลยครับ
ตัดอีกรอบไหม
โอเคได้ได้ได้
อ่า
รู้สึกยังไม่ตัดเลย
ครับจั่วเลย สองสามสี่ ห้าโอ้ย ยอดมาก เปลี่ยนสามครับ ครับ
ภาคไหนวะ
หนึ่ง สอง สาม อืม ครับผมเริ่มก่อนนะครับแล้วทันจัว อืม ผ่านเลย
โอ้ อืม
No guard no guard เดี๋ยวไปเช็คผ่านนะครับ
อืม
เข้าทันจั่วครับ ride ครับ เปิดเจ็ดใบ หาเกรดสองหรือว่าเกรดสาม คอลัน
สองพันเองเหรอ
นี่เราก็เจอนะครับ
เวอร์มิเลียนกี่
อืมเจอด้วย
อยู่เหมือนกันนะ
อืมครับ ครับ แล้วผมเอาขึ้นมือ แล้วก็ แปดพัน ครับ โจมตีบรรยากาศ
อืมเข้าเลยเข้าเลย
ได้เช็ค ผ่านเลยครับ
อืม
No guard ครับ
ชี้พลัง
โอเค เริ่มเช็ค ครับ
อืมผ่าน
ก็เทิร์นจัว ไรครับ call อันนี้ก็ หนึ่งหมื่นครับ โจมตีบรรยากาศ
มิด
เช็ค ผ่านเลยครับ
เปิด
อืม
skill ตัวนี้
ครับผม โอเค
สิบห้าโจมตี vanguard
โอกาสครับ
สิบเจ็ดตี van
สองหมื่น ครับ หนึ่งได้
ชี้พลัง
เฮ้ย ตาย
อ๋อก็จบไปแล้วครับสำหรับ การต่อสู้อย่างนี้น้องซันเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ ด้วย ความโม้ของเซนโดไอจิจากเพจเรานะครับ เขาสามารถใช้ Royal Paladin ได้อย่างคล่องแคล่วก็ Royal Paladin สายนี้เป็นสาย Sanctuary ที่จะเน้นความเร็วในการเรียกพวกเยอะๆนะครับ และถ้าคอเล่าสายนี้จริงๆจะเป็นการเติมมือที่ดี เป็นการ มันจะพลังจะไม่เยอะแต่เป็นสายที่มือหนามากเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์ ถ้าจะติดตามพวกเราก็กด Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราในเพจ Vanguard Fight Thailand ได้นะครับ แล้วก็ฝากเพจของน้องซันนะครับ Sun Sun Shop นะครับผม ยังไงก็ติดตามในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ